สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะเอา รถของเรานะครับไปโชว์จากคลิปก่อนที่เราเคยไป นอนที่อ่างเก็บน้ำ แม่ป่ายานะครับคือผู้ใหญ่บ้านเขาติดต่อมาว่าอยาก ให้เอารถไปโชว์แบบประมาณว่าการนอนในรถนะครับเพราะว่าเหมือนจะมีคนมาศึกษาดูงานเนาะก็ เดี๋ยวนี้เราจะไปกันไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเคครับของที่เราไปก็จะมีทั่วๆไปแหละที่เราไปนอนนะครับผม เอาวันนี้จะเป็นเก้าอี้แคมปิ้งนะครับผมแล้วก็ มีที่นอนมีของทำครัวเครื่องดื่มอะไรต่างๆนะ ประมาณนี้นะครับพวก ทาร์ปอะไรพวกนี้เราก็เอาไว้ในกล่องหลังรถแล้วนะครับ <coughs> โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันเลย แม่บ้านตากผ้า ทุกวันนี้ต้องมาตากในร่มนะทุกคน ฝนตกทุกวันเลย วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะจะตกไหมมาว่า
ชัวร์ ออกเดินทางกันแล้ว วันนี้รู้สึกเป็นการเป็นงานนะ <laughs> ไปออกอีเวนต์นะคะ ก็อย่างที่ตี๋เล่าให้ฟังเนาะคือผู้ใหญ่บ้านเขาเชิญไปคล้ายๆกับไปเป็นวิทยากรนะคะ พูดง่ายๆก็คือเอารถไปโชว์ <laughs> เพราะว่าเหมือนงานเนี้ยเขาจะมีเกี่ยวกับ การศึกษาธรรมชาติ แล้วก็มีการใช้ชีวิตในป่า ซึ่งร่วมกับอุทยานแห่งชาติด้วย ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากอุทยานเนี่ยเอาเต็นท์มากางเหมือนแบบโชว์อุปกรณ์อะไรแบบนี้
อ๋อ
แล้วผู้ใหญ่เขาก็บอกว่านึกถึงเราเพราะว่าเราแบบเป็นการท่องเที่ยวแบบนอนในรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยอยากให้เอารถไปจอดโชว์ไปกางเต็นท์โชว์แล้วก็เหมือน เล่าให้ทีมงานเล่าให้คนผู้ร่วมงานฟังอะค่ะว่า จะต้องเตรียมอะไรไปแคมปิ้งแต่ละทีเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างอะไรอย่างนี้ <sighs> ตื่นเต้น <laughs> การจราจรติดขัด น้อง มันน่ารักนะดูเวลาวิ่งมันเหยาะๆด้วย
วิ่งแบบไม่เอียง
วันนี้กลับมาอีกรอบค่ะ ดูมีแบบว่าเป็นการเป็นงานนิดนึง มี เต็นท์มากางไว้นะคะ แล้วก็มีเหมือนรถชาวบ้านมีฐานต่างๆด้วย ในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ
ทางตรงไหน
ตรงนี้เลยใกล้ๆเต็นท์ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเริ่ม set up กันเลยนะคะ วิวดีมากเลยนะ ข้างบนมีหมอกด้วย <laughs> ตรงนี้เป็นเต็นท์ของอุทยานนะคะ มีอยู่3หลัง แล้วก็ตรงนู้นมีเหมือนที่ขายของด้วยนะ ชาวบ้านเอาผลไม้มา เดี๋ยวต้องไปซื้อแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องไปอุดหนุนละ ว้าว มีโมกาพอตด้วยนะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยเป็นการ set up แบบที่ไม่ใช่ full option นะคะ อันนี้ก็คือให้ที่นอนเดียวจะได้แบบโล่งๆคนดูข้างในได้ แล้วก็ฝั่งด้านข้างมีโต๊ะมีเก้าอี้ธรรมดามีชุดกาแฟด้วยนิดหน่อย <laughs> นี่ได้ข่าวว่า tarp กับเต็นท์นี่ยังได้กลิ่นทะเลอยู่เลยนะ
เออลืมตากตั้งแต่กลับมา
<laughs> ใช่รถก็ยังมีทรายอยู่เลย
อ๋อวันนี้เสื้อสวยนะเนี่ย
เซ็ตเอี่ยมเท่เลย สั่งจากร้านพี่สะใภ้
อ่า
Your Life
เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเดี๋ยวเรา
<laughs> ใช่
ทิ้งลิงก์มาให้เลย
โอ้ยขายเก่งว่ะ
ขายเก่งแต่ขายไม่ออก
นี่เขาขายหมดเลยเราจองไว้ปะ
<laughs>
หรือว่า
อืม
จบงาน
โห นี่กล้วยหอมหรือกล้วยอะไรเนี่ย
กล้วยหอม
ทำไมมันใหญ่จัง
ขอบคุณเจ้า
จองกล้วยซะละ
<laughs>
ก็จะได้โอ้มีคนจองละ
จองแล้ว
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว อ๋อ มันเป็นเหมือนกับภาพรวมกิจกรรมของ บ้านแม่ขมิงเนาะ
อ๋อ
นี่มีองค์พามาด้วย มี
ก็นี่ก็เป็นพวกนี่นะ ต่อน้ำทำ
ชาวบ้าน ใช่ แล้วก็มีเนี่ยทำความสะอาด มี ทำฝาย
อืม ชาวบ้านที่นี่ก็น่าจะร่วมมือกันดีเนาะ
ใช่ใช่ถ้าผู้นำชุมชนดีอ่ะคือลูกบ้านก็ตามอยู่แล้วแหละ
อ๋อ
ใช่ แล้วก็ตอนนั้นน่ะที่เราบอกว่าเราเจอผู้ใหญ่บ้านเนาะแต่ไม่คิดว่าผู้ใหญ่บ้านจะหนุ่มขนาดนี้นะ ใช่ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแบบ คนที่ทำงานในเทศบาลในอบตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอ้แสดงว่าน้ำขึ้นเยอะนะเพราะเรามารอบก่อนคือน้ำแบบ สีดีกว่านี้
อ่า
รอบนี้น้ำสีน้ำตาลเลย
โอ้ยก็ดูที่หลังบ้านเราหน่อย
เออ น่าจะมาจากน้ำป่าเยอะเนาะ
อืม
นี่สีขุ่นเลยวันนั้นเรามานี่คือ ปลาบ่อนกันแบบเห็นตัวปลาเลยอะ
ปลาบอนมาสั่น โอ้ร่อนหินเหรอ
ฮะ
ร่อนหิน
ล่อนท้องเปล่า
ไม่รู้แต่ว่ามันเหมือนเป็นที่เอาไว้ร่อนๆนี่
อืม
นั่นไงเขาบอกว่าเป็นทองคำ
ทองคำเหรอ เฮ้ยเราถ่ายได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว คนแห่หมดขนกันหมด
<laughs> นี่เขาบอกว่ามีทองคำด้วยร่อนทอง
อืม
มีหินแร่ทองคำ โอ้เตา อันนี้ที่อีสานเรียกว่าเทา
นั่น เทาอ๋อลาบเทานะบ่
ใช่ใช่ อันนี้เรียกว่าเตา
เตา อืม เดี๋ยวเรากลับเต็นท์เราก่อน <laughs> เพราะว่า เขากำลังจัดนู่นจัดนี่อยู่เนาะแล้วก็ตอนนี้มันแดดร้อน
ใช่
เที่ยงปะ
ใช่
อ่า
อ่ะอย่าง 11:20
อ๋อเหรอเออนั่นแหละแต่อะไรดีที่เรา ทำร่มไว้แล้วก็สามารถนั่งพักได้
ถ้าทุกคนคุ้นๆก็น่าจะจำกันได้เนาะที่ห้วยแม่ปะยางที่เราเคยมากัน
อ่า
ก็มากางเต็นท์ตรงนี้แหละแต่ว่าตอนนั้นน้ำยังไม่เยอะนะคะ
อืม อ่าอ่า
วันนี้น้ำเยอะมาก
ตอนนั้นเราอยู่นู่นตรงป้าย ห้วยแม่ปะนะครับ
ปะยาง
ป่ายางด้วย
ระหว่างรอให้คน ที่มาศึกษาดูงานเนาะ มาที่ฐานเราแล้วก็นั่งกินนั่งเล่นรอ
อืม
อันนี้มีมะขามกวนมะขามแก้วนะคะ
เปรี้ยว
<laughs> ลมเย็นนะวันนี้แต่ว่าคืออากาศก็ร้อนอยู่เพราะเราก็นั่งตากแดด
โอ้ก็มันเที่ยงเนาะ แต่ว่าอยู่ใต้ทาร์ปก็ไม่ค่อยร้อน มันมีการ UV ด้วยไง
ก็ตอนนี้นักเรียนของเรามาแล้วไม่ใช่นักเรียนสิเป็นผู้ศึกษาดูงานเนาะส่วนมากก็จะเป็นผู้นำชุมชนเป็นคนที่ทำงานในแบบว่า อบต.นั้นๆอะไรเงี้ย
อ่า
ก็จะมาร่วมดูงาน อันนี้เห็นว่าจะไปทานข้าวกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาตามจุดต่างๆ
อ่า
อ๋อน้อยน้อยอ๋อเนี่ยอ๋อ
ถูกับน้ำพริกตาแดงค่ะ
เดี๋ยวดูไม่รู้ว่า
อ๋อ
อันไหน
โอเคไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
อะไร อ๋อสวยมาก
ชื่อน้องปายกับน้องตี๋ค่ะทำ YouTube เราเป็นนักท่องเที่ยวอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็จะพูดในฐานะนักท่องเที่ยวนะคะว่าเวลาที่เราไปกางเต็นท์เนี่ยอยากให้ลานกางเต็นท์มีอะไรบ้าง กรุ๊ปแรกกลับไปแล้วตอนนี้แวะกินข้าวก่อนนะคะ <laughs>
ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร
เขาบอกว่ามีข้าวน้ำพริก2แบบ แต่ว่าไม่รู้ว่าอันไหนเป็นน้ำพริกอะไร
อ๋อ ยังไงอ่ะ
ว้าวมี ข้างในอีกทีหนึ่งขนมด้วย
นี่ใบอะไรใบสักใช่ไหม
ไม่แน่ใจใช่ปะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันคล้ายๆใบสัก
มันเป็นข้าวน่าจะเป็นข้าวของชาวบ้านเลยแหละ ข้าวเหนียว
อ๋อ ข้าวเหนียว
กับ
น้ำพริกใช่ไหม
ใช่ อ๋อนี่เป็นผักเป็นหน่อไม
อืม
้
หน่อไม้ต้ม
ไก่
ไก่เหรอ <laughs> ไก่ย่าง
โอ้
<laughs>
โคตรเท่ นี่น่าจะเป็นแจ่ว
เอาพับมาอย่างละอันเลย
โอ้ย
อืมน้ำพริกหนุ่มมันอ่ะ
นี่มัน ไม่น่าใช่ ขอตัวกินก่อนนะคะทุกคน น้ำลายไหลไม่ได้กินเมนูแบบนี้มานานมากแล้วอะ
อ่าชิมหน่อยสิอร่อยเปล่า
โอเค
น้ำพริกอ่ะ
จิ้มแจ่วก่อนเลย
อืมตากล้องก็คือน้ำลาย
อย่าว่ากินข้าวเหนียวไม่เป็นเด้อสไตล์นี้ค่ะไม่ชอบปั้นข้าว น้ำพริกปลาทู
พริกปลาทู
อร่อยมาก
เหรอ ยัง ยังยังไม่เลิก
กิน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 
หิวแล้วเนี่ย อืมน้ำพริกปลาทูโคตรอร่อยเลย
รส
อร่อยจริงนะ ใช่ไหม
ผีเสื้อนี่ตอมเก่งจังเลยเนาะ
อืมชอบมาเกาะอ่ะ
โอเคค่ะตอนนี้กลุ่มที่2ก็ <laughs> เราก็ได้บรรยายไปแล้วเนาะ
อืม
รอบนี้รู้สึกพูดรู้เรื่องขึ้นรอบแรกนี่ตื่นเต้นไปหน่อย
อืมไม่รู้จะพูดอะไรนะก็แนะนำในฐานะที่เป็นคนแคมปิ้งแล้วกัน
ใช่เป็นนักท่องเที่ยว
นั่นแหละ คือคนที่มาฟังเนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าอะไรผู้นำชุมชนต่างๆเนาะ
อืม
เราก็แนะนำไปประมาณว่าทุกที่เนี่ยมันมีสถานที่ ที่มีความสวยของมันอยู่แล้วเนาะ
ใช
แล้ว
่
เราจะสามารถพัฒนาไปทางไหนก็ แล้วแต่ผู้นำชุมชนเลย
อืม
แต่คนที่แคมปิ้งเนี่ยก็ต้องการหลักๆก็คือห้องน้ำ
อืม
ที่สะอาด และ
ใช่
ความปลอดภัย
ความปลอดภัย
เท่านั้นแหละจริงๆแล้วเพราะว่าทุกอย่าง ปัจจัย3ปัจจัย4คนแคมปิ้งเขา มีอยู่แล้ว
ใช่เตรียมมาหมดแล้วแล้วก็พูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายเนาะถ้าลานกางเต็นท์ของชุมชนน่ะเก็บเงินอันนี้ก็เป็นรายได้เข้าชุมชนเลยนะ
อืม
ใช่อาจจะมีแบบกลุ่มแม่บ้านทำหมูกระทะแบบเนี้ยโหสุดๆเลย
อืม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราน่าจะได้เวลากลับแล้วแหละตอนนี้
ถึงช่วงท้ายๆแล้ว
<laughs>
ก็เดี๋ยวใบอยากจะขอแนะนำไว้ตรงนี้นะคะว่าถ้าเกิด ผู้นำชุมชนที่มาในวันนี้เนาะอยากจะให้เราไปรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวของชุมชนนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่ Around TheFoo ได้เลยนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ อย่างเช่นลานกางเต็นท์ของชุมชนที่เปิดใหม่เนี่ยอยากจะทำการโปรโมทหรือว่าเป็นอะไรอะเขาเรียกเดินป่าเนาะเป็น
อ่า
trail hiking เล็กๆเบาๆนะสัก 1-2 กิโลอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแนะนำเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเราไปรีวิวให้ฟรี
แต่ว่าขอไม่ไกลมากนะช่วงนี้เราออกจากบ้านไกลไม่ได้นะครับ
ใช่ใช่ก็ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าละกัน <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงขอตัวเก็บของก่อนเนาะแล้วเราจะกลับบ้านกัน
บายบาย อะไร บ๊อบบี้
อีจิ๋ว